但是这个东西你们接触的面积越小，你们力量就越集中，那个感觉越灵敏。
แล้วถ้าบอกเราจับด้วยมือพลังมันจะไปไม่เยอะเพราะ ให้ใช้สันมือ
你看啊，
จะพุ่งตรงก็ถูกจุดนั้น
我这样扳久他也不难过，因为我没有拉到他的肌肉。
เขาเขาไม่ได้ บีบจนกล้ามเนื้อบิดเจ็บ
โอ้โห หายเลย这个这个就是肌肉还没有拉到之前，骨头就归位了。但是我所要让他安静放松。
ทำยังไงจะทำให้แป้งเขาตื่นเต้นเกร็ง
放松
เราต้องบอกผ่อนคลาย
有，你们听到声音？
ได้ยินไหม
再转看看。
แล้วก็ลองขยับผ่อนคลายศีรษะขยับนิดนึง
而且你看啊，这个地方是转动一二椎，
นี่คือหนึ่งสองสาม
这个是一二椎，
นี่ไปรอบด้านนี่คือหนึ่งสองสาม
这是三四椎。
ชิดเตียง
就很稳了，把我们重量集中在他的身上，
เอาแรงเราลงไว้ตรงนี้
我的重量跟他重量集中在下面那只手，
แรงลงที่มือที่อยู่ข้างล่าง
这样有上百公斤的，
มันก็จะเป็นร้อยโลเลย
然后你看哈，压下去那一刹那，这个不要离开，没有任何空间。
ตอนตอนที่กดลงไปอย่าให้มีอากาศอย่าให้มีช่องว่าง
把你重稍微抬起来以后，抬起来，你的前脚抬高啊，突然间我的身体有有点离地了，这个力量太大，这个力量太大。
ยกตัวขึ้นพร้อมกับลงก็คือลงไปพร้อมกันทีเดียว
重力加速度那个力量上百公斤的，啊，你们就不会用身体的重量硬挤，
คือจุดใหญ่คือกอดให้แน่นและให้แนบแล้วก็ทิ้งน้ำหนักแล้วค่อยกระแทก
แนบติดชิดดัน
ดัน
ดัน
ส่วนมากจะใช้คำว่าดัน
แนบติดชิดดันไม่ใช่กระแทก
แรงพอพอจะลงแรงปุ๊บเราจะบิดเพื่อให้กลับมาเพราะว่าตัวที่เขาบิดอยู่
他现在会感觉我在脚是他的偏左的地方。
เขาจะพี่จะรู้สึกว่าอาจารย์กำลังจัดแต่ว่าจัดไปทางขวามากกว่า
เหมือนกระดูกคดอ่ะประเภทจัดกระดูกคดอ่ะ
这边，嗯，
เราจะใช้
พี่จะรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางใช่ไหมมืออาจารย์อยู่ตรงกลางมือจะมาอาจารย์ก็จะวางมือไว้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงกลาง
但是我在调这边对，让他挤过去，他偏偏过去，偏过去，
นะ
อาจารย์เข้าไป
哎，这里面还有技巧的，不是正中央而已。
ไม่ใช่แค่ตรงกลางอย่างเดียวต้องสุดเยอะ
他假如偏右的话，塞进去
ถ้าเขามาทางขวาเราก็จะ
顺便过去过去，我看是顺便。
เจอ
这个 S 拉的
歪的话，肌肉也是软的，不要不要管它。
ลูกค้าจะถามว่าบิดแล้ว
โอเคคำถามดีมาก เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวผมจะถามให้
เลย
这样就可以了。
ใครมีคำถามมาบอกไว้เลย เดี๋ยวจะถามให้แล้ว
代表什么？他的这边的腰比较紧，这边比较松。
แสดงว่าข้างเนี้ยแน่นกว่าข้างนี้ เพราะว่าพอเราหันข้างนี้ข้างเราจะยืดข้างนี้ใช่ไหมคะข้างนี้ยืดไม่ได้
你你们要记得，我这样矫正是矫正这边的腰，不是这里啊。
ข้างนี้ก็คือยืดฝั่งนี้นะคะ
方向搞跟脖子不一样，
ใช่
这边是在矫正这里，跟
ฝั่งนี้ยืดฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
对，跟脖子不一样。
ดังนั้นเราก็จะประเมินได้
对，
กับคอคนละอย่างกันสลับกัน
谁可以知道他他这边的腰比较紧，这边比较松？
ก็เลยสามารถจะรู้ได้ว่าเอวข้างเนี้ยนิ่มกว่าข้างนี้เพราะเราจัด
ครับ นั่งก่อน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มาละดูปรับปรับดูอีกแบบ ดูอีกแบบ
เขากับเราเป็นอันเดียวกัน
你要说对在哪？
ไม่สบาย ต้องบิดขึ้นอีกนิดนึงโอ้โหล็อกแน่นเลย
这样就比较不会难过了。
นี่นี่แน่นแค่นี้นะมือนี้งัดเฉยๆนะก็นิ่งเลย
อ๋อ
ต้องเป็นสันสันสันวีด
靠在这里，而且你们刚才有点像，哦，
嗯，
แล้วตัวต้องเข้ามาตรงนี้นิดนึง
靠在这里，我的重量都在他这里。
หัวเขากับหัวเราเป็นอันหนึ่งเดียวกันละ
而且你有个缺点，你看，要转之前，
จุดอ่อนคือ
要转之前，先转过去，再回来，再过去。
อย่าอย่าอย่ายัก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 อย่ายึกยักล็อกให้แน่น
直接有没有？剩下都是肚子在出力，腰在出力。
ออกกำลังที่เอวที่
啊，很简单，
ขึ้นสวรรค์
很安全。你又
อย่ายักยักคนไข้กลัวทันทีเลย
เอว
嗯，คลายล็อก
ใช้เอว
เวลาสะบัดนะ
ไง
ตั้งตั้งให้เขาดูผม
อ่า
ผิงทำงานหนักมากนะ
ครับโอเค
อ่าเสร็จแล้ว
หลังก็ขึ้นจากขึ้นเขาอยู่
ไปละอ๋อ
ต้องได้สุดเถาคุย
โอ้这很硬。
หมอเย่มาถึงเมืองไทยแล้ว
哇，他的身好硬，他睡眠不足吗？
เขาบอกว่าร่างกายเนี่ยแข็งปึกเลยสายหลับไม่ดีไงเลย
ครับ
ซื่อ
还有他的枕头不要太低，枕头是太低枕，
แล้วหมอนน่ะอย่านอนหมอนต่ำเกินไปนะ
枕头要高一点。
ต้องสูง
这样子啦，
เพราะว่าไอ้หลังมันแอนแล้วได้ทำท่านี้บ่อย
嗯。停下哈，一响都没有。
ๆอ่ามันไม่มีเสียงดังเลยเพราะว่าแข็งปึกเลย
好硬，
แข็ง
高这个低。
หมายถึงว่าไม่ดังจะดีกว่า
ถ้ามันแน่นแล้วมันอยู่แล้ว
记得这个不可以这样压，要慢下来。
แน่นอน ก็หมอนมัน ลงมาแทนตำแหน่งหมอนไง โอ้
เดี๋ยวหมอเย่เริ่มหอบแล้วเดี๋ยวสักพักทุกคนจะได้ฝึกฝึกแล้วหมอเย่ไปจับใส่มือให้
ดีกว่า
เดี๋ยวให้พี่กรณ์หน่อย
โอ้ โอ้ โอ้หักหรือเปล่า
ปวดหลัง ตอนนี้ปวดหลัง
หายใจหายใจ หายใจอย่าตลก หายใจ ปัญหาเยอะ
เดี๋ยวถ่ายวีดีโอนะเสียงจะระเบิดแบบปุ๊บเลย ดูชัดๆ
哦，第二，
นี่ก็ต้องดันขึ้น
你看啊，这个第三，
อันนี้อันที่สามนะคะข้อสาม
第四、第五，
ต้อง
颈椎，
อันนี้คือ
对，
และ
看看
ลงไปข้างล่าง
这个膝盖一定要比这个床还低。
ไอ้เข่านี่จะต้องต่ำกว่าเตียงนะคะ
这个放在床上，对，
อันนั้น
靠着，而且你看啊，这样上去，越上去它越下面。
ไปดันไปข้างบนพอเราดันข้างบนมันจะยิ่งทำให้กระดูกขึ้นมาง่ายขึ้น
我要站得多稳，然后全身的力量下去，
แล้วก็เอาแรงกดลงมา
还记得这个，
เราต้องอย่าลืมที่จะขึ้นไป
嗯，有没有在底下？第二，
อยู่ข้างล่างไหมคะรู้สึกข้างล่าง
啊，到肩，
มันขึ้น
而且记得，一定要一定要比床还低，
ต้องให้ต่ำกว่า
ต่ำกว่าเตียงใช่
而且这个成一直线，你们到到时候就变成这样子了。
เส้น ปกติจะเป็นแบบนี้
错
อ่าอย่างเงี้ยผิด
ผิด ต้องต้องตรง
对
对，而且这个你们矫正完了以后，为什么？你们没有东西在前面，在后面，这个腿就松掉了。
ถ้าขยับไปขยับมา
这个会受伤的。
มันมันจะบิดพอมันบิดแล้วตรงเนี้ยเขาจะบาดเจ็บ
靠在这个骨头。
ต้องแรงไว้ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้
ก
กระดูก
压着
แล้วก็ตรงนี้ดัน
所有的重量都在这里。
แรงทั้งหมดกดที่ตรงนี้
身量就是腰的力量。
ใช้แรงจากก้น
这两只手永远都不要离开他的身体。
แล้วก็อย่าห่างจากคนไข้ต้องใกล้
ๆ对，啊，好，动到了，你们。